ดีแล้วครับ ขอเปลี่ยนฟิล์มแป๊บนะครับ
อืม ฉันอยากให้งานเลิกเร็วจริงๆร้อนใจยังไม่เคยร้อนมาก่อนเลยค่ะ
ทำไมยะ จะรีบไปไหนเหรอ
อ่ะ ได้ถามเรื่องท่าทีแปลกๆของเธอสิ มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลยนะคะคุณเพียงดาวขา
เธอรู้ได้ไงยะ
อ่ะ ดูหน้าเธอก็รู้แล้วใครๆเขาก็ตัดรู้กันหมดเลยยะ ว่าต้องมีอะไรแปลกพิลึกพิกลนี่ถ้าเธอฮัมเพลงออกมาอีกนิดนึงนะยะฉันจะรีบไปซื้อหวย
ทำไมนะฮะ ฉันเป็นอย่างนี้ไม่ดีหรือไงอ่ะ นี่ เอาใจไม่ถูกแล้วนะ อารมณ์ร้ายก็บ่น อารมณ์ดีก็สงสัย จะให้ทำตัวดีๆทำไงคะคุณนายอูขา
อืม
เอ่อ คุณเพียงดาวคะถ่ายต่อดีกว่านะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ป้าอูขาขอทางนี้ดีกว่าค่ะมาเร็ว
แต่ละค่ะเดี๋ยวค่ะ
นี่ หมดเวลาตั้งคำถามแล้วนะยะหล่อนทำงานดีกว่า
อืมอย่า